เฟรนคราฟ Official
ไปไปตัดไม้กันดีกว่าครับทุก
เออ
เฮ้ยทุกคนเฮ้ย
คน
เออใช่แล้วเออ
วันนี้ผมมาแกล้งไอ้ก้ากับไอ้โกคิมไม่ทุกคนแบบมันมันประจับคู่กันได้ไงไม่รู้ทุกคนแบบ
ไม้สีแดงด้วยต้น ปลาสี เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ย
เอ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้
้ย
ตัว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 เฮียอะไร
ยเฮ้ยเฮ้ย
หู
นะเอา
มาจากไหนเออ
หูหู
สีแดงเตอร์เลยดูดิ
เฮ้ย
ปิ้ว
ตัวอะไรอ่ะ
ปิ้วโอ้โห
เออสัตว์
เฮ้ยเอา
โอ้โหโหกินผมวะ
เฮ้ยมันมีอะไรไหมนี่
เออ
มีอะไรนี่
ปิ้ว
ไม่อะไรอะ
อะไรเนี่ยเอาเอา
ตูม
เอาอีไม่ใช่มา
เอา เอา
เอามาป่าป่าโรคจิตเหรอป่าโรคจิต
เดี๋ยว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 ยังไม่ทันเปิดคลิปเลย
โอ้
ไอ้ก้ามันไม่ได้
เอาไอ้
ป่าป่าโรคจิตทุกคนป่า
เอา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 เฮ้ย
เหี้ยเลยไอ้
โรคจิต
เฮ้ย
เชื่อโอ้โห
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรมาแวบเมื่อกี้อะไรมาแวบวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันอยู่ไหนมันนุ้ย ไอ้
เฮ้บ โอ้โห
ไอ
เฮ้ย
ป่าอะไรป่าละมอมันไม่ปลอดภัยเอา
ไอ้เหี้ย
ป่าละมอไม่ปลอดภัยทุกคนโห
เอาจากป่านี้ก่อน โกคิม
ปอมโอ้โห
ไอ้
โกคิมมันเอาจากป่านี้ก่อน
ปิ้ว
กูเดินตามมึงอยู่เนี่ยไอ้
ตาย ตายไหมเออตายสวย
อะไรอะ อะไรอะมันคืออะไรอะเอา
เอามึงเอามึงหายไปไหน
คืออะไรอ่ะ
ตายตายแล้วครับพี่ผมตายแล้วเอา
เอ้ยเอาเนี่ยตายห่ากันหมดทุกคนเฮ้ยทุกคนเพราะไอ้คู่นี้มันจะแบบเสียงแบบ
เอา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  เอา
อ้าวมึงอยู่ไหน
หูแตกอ่ะแบบ
เออเออนี่
กรี๊ดทีนี่หูแตกอ่ะทุกคนผมอยากไปสู้
โอเค
ไม่เคยไปไหนเราอยู่ในใจกันเสมอเว้ย
กับสัตว์ประหลาดผีสิงไว้ทุกคน
เย็ด
สู้กับสัตว์ประหลาดผีสิงคนนี้นะผมจะแปลงร่างเป็นน้องไก่ไว้ทุกคนผมลืมบอกเลยเป็น
เดี๋ยว โอ้ อะไรเนี่ยอะไรนี่
หนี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 
น้องไก่
โอ้โหโอ้โห
โอ้เป็นร่างเป็นน้องไก่เหรอวะ
เอา เอา เดี๋ยวเราทำอะไรไม่ไม่
ไอ้เหี้ย
ชึบเดี๋ยวนะ
เปิดคลิปแม่งแล้ว
เออไม่ต้องเปิดคลิปหรอก
เออไอ้เหี้ยช่างแม่งแล้วไอ้เหี้ย
มันมันคือวิวิมีแกงการู
แล้วมันเป่าไงวะมันต้องเป่าเหรออันเนี้ย
มีแกงการู
เย็ด
แคนการูคอมมานโดอะไรอย่างเงี้ย
มีจิงโจ้ด้วยดูดิอุ้ย
มาตีไอ้เหี้ย
อุ้ย
แคนการูหรือมันนี่
มาตีกูไอ้ควย
เฮ้ยมันจิกด้วยมันจิกแล้วดูดูมันจิกด้วย
ตีออกอะมาตีเสร็จ
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปหาพวกมันดีกว่าเดี๋ยวคนแป๊บนึงนะชึบชึบชึบไปไหน
ตายตาย มัน
เหี้ยเอ้
กันแล้ววะ
จิกด้วย
ย
เอาไป
มาดิ
จิกเหี้ยเหี้ย
ไหนกันแล้ววะ
บับ
ดูดูคนดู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 
บุบบับ บุบบับ
โอ้โห
บุบบับ
ผมผมว่าผมสู้เสียงพวกมันไม่ได้แน่นอนทุกคนโอ้โหชึบชึบชึบโอ้โห
บุบบับบุบบับบุบบับ บุบบับ บุบ บุบ บุบบุบเฮ้ย
เหี้ยเฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย
ฟิว
อะไรอ่ะเฮ้ยใคร
อะไร
เอาเอา
ฟิวฟิว
เอ้า
เอาเฮ้ย
อะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ
ใครอ่ะเขาคือใครอ่ะเอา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 
ใครอะใครอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเปิ๊บเปิ๊บ
เอาเอามีบินเอ้ยเอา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 
ฟิว ฟิว ดูดูคนมันคือไก่เลยผมคือไก่ทุกคน
เอาชื่ออะไรเมื่อกี้ดูชื่อดิดูชื่อดิชื่ออะไรอ่ะ
ผมคือไก่ผมคือไก่
อะไรนะใครใครใครอุ้ยอุ้ย
ชื่ออะไรอะ ไข่ไข่อะไร
ชึบชึบ
ไข่น้อยอีอีไก่อีไข่น้อยเฮ้ย
โอ้ย ไก่น้อยไก่น้อยทุกคน
เอออีไก่น้อย
อีไข่น้อยอีเวนมันนี่ดิ
ไก่น้อยโอ้โหมันกลายร่างเป็นไก่น้อยทุกคน
เอออีดองลงมาดิไอ้เหี้ยมาเคลียร์ดิดิ
ฟึบฟึบโอ้โหได้ได้ทุกคนฟึบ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 โอ้โห
นี่อะไรนี่ แล้วนี่อะไรเนี่ยเอาเอา
ฟิวนก
เอา
ไหน
อีการอมันหอนนะ
เอา
โอ้ยอะไร
นี่อะไรดิโอ้ตัว
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวอะไรดิแต่ร้านนี่
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไอ้โดนจิกไอ้การโดนจิกโดนจิก
เอาดุนจีก่อน
เฮ้ยเฮ้ยนั่นมีถ้ำมีถ้ำมีถ้ำข้างหน้าถ้ำข้างหน้า
เดี๋ยวนะ
เออโอเคไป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 
ถ้ำข้างหน้า เขาทำเขาทำจะตาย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 แล้
แมลงสาบทุกคนแมลงสาบ แมลงสาบ
ไอ้เหี้ยมัน
วจะตายแล้ว
อยู่ในถ้ำ
ตามมามันตามมาไอ้เหี้ย
อุ้ย
แมลงสาบอยู่ในถ้ำทุกคนแมลงสาบอยู่ในถ้ำคนดูนะ
ไอ้เฮ้ย
ไอ้เหี้ยละ กูอุดกูอุดกูอุดถ้ำกูอุดถ้ำไอ้เหี้ยมันมัน
เฮ้ยเขาเสกอะไรอีกอ่ะ
แมลงสาบ
กูอุดไม่ได้
แมลงสาบทุกคนแมลงสาบ
เฮ้ยเขาเสกอะไรอีกอ่ะตัวอะไรอ่ะตัวมันมาแล
แมลง้สาบแมลงสาบ
ว
ที่ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ทุกคน
อ้า
ไอ้เหี้
แมลงสาบทุกคนแมลงสาบโอ้โหแมลงสาบ
ไอ้เหี้ย เจอดีเซลเป็นจระเข้ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โห
เอาเอา
นี่เสือมันจระเข้เหรอวะ
เอาเอาเอานี่
เออเดี๋ยวเอา
อุ้ยนี่
ช้างด้วย
มดมดมด
ตัวอะไรเนี่ย
ไอ้สัส
มดมดมด
เนี่ยตรงพื้นนี่ตัวอะไรนี่
ช้างที่
แมลงสาบทุกคน
โอ้
หัว
แมลงสาบโอ้โห
ยแมงสาบแมงสาบ
กู
โอ้โหโอ้โหมดมดมด
โอ้ย
โอ้
มดมดโอ้โหโอ้โหแม่งอันคนนี้แม่งโคตรนัวเลย
โอ้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
ทุกคนแม่งโคตรนัวเลยโอ้โห
ไอ้เราอยู่ในใจกันเสมอไม่ใช่อ้าย
ก็แย่แล้วไม่ใช่
ไง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเขาเขาเขายืนอะ
ไงไอ้โง่
ไงโง่อ้า
ไอ้โง่อ้าว
โอ้โห
ไอ้ไข่น้อย
อ้าว
ชึบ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 ชึ
มานี่ดิ
เออ
มามานี่ดิอุ้ยมานี่ดิ
บชึบโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
เอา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 
เหี้ยเปิดประตู
ลูกสมุนลูกสมุนผม
โอ้ยมดมดตาแดงกำมดตาแดงกำเอาเอา
ลูกสมุนลูกสมุนโอ้โหโอ้โห
เอา
ลูกน้องข้า
ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
เอ้ยขอโทษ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 ครับพี่ขอโทษครับพี่ขอโทษ
ลูกน้องข้าโอ้โห
ลูกน้อง
ชึบชึบ
ลูก
ข้าอุ้ย
ชึบชึบชึบโอ้โห
ราคาอุ้ย
อุ้ย อุ้ยมันเป็นมันเป็น
มดกัดนะมดกัดนะ
มันมันเอา
ชึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห
เอาเอา มันมันเป็นไก่ไม่ใช่หรอลูกลูกน้องเป็นมดอะไรของมันนี่
มันเป็น โอ้โห ชึบชึบชึ
เดี๋ยว
อะไรวะ
บโอ้โห
เห็นแล้วเห็นแล้วว่าอาย
นี่ไง เออตายไปดีน้องโอ้โห
ไอ้แหละ ไอ้กาไอ้ก้อนตัว
ไอ้เหี้ยสงสารว่ะ
เดี๋ยวนะ
รอ
ที่ผมทำการแบบว่าเปิดวาร์ปมาดูแล้วกัน
นี่เสียบเสียบคอไปหมดเลยนี่
ชึบโอ้โห
นี่ไง
เออไอ้เหี้ยแม่
เอ๊ะ
มาดูอะไรนี่
งเฮ้ย
เว้ย
มาดูอะไรนี่ชึบ
ดูอะไรนี่
อะไรดูอะไร
อะไรอะ ไม่ไม่ดูด้วย
เดี๋ยวคนรอไป
ตัดต้นไม้ไม่สนใจ
ผมกำลังแบบตุ๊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 บอยู่นะทุกคนดูนะฟึบ
เออไม่สนใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาทำอะไรของเขาอะ
ฟึบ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 โอ้โห
ต้นไม้เหี้ยเลยไอ้สัตว์ไม่ใช่ตัดอะต้นอะไร
นี่ทุกคน ชึบชึบชึบ
เฮ้ย
ชึบชึบมาเลยฟึบโอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
น่ะ
มันเกิดในโลกไหนแล้วทุกคนโอ้โห
น่ะ น่ะ
ต้องต้องต้องตามไปไหมตามไหม
ตามมาตามมาทุกคนตามมา
เฮ้ย
เฮ้ยเข้าเข้าเข้าไปก็ได้ดูน่าสนใจ
เออ
ฟึบฟึบฟึบ
เข้าแม่งไอ้เหี้ย
อุ้ย
เอ้า
โอ้
หมด
โอ้โหโอ้โหหลังมดหลังมดทุกคนหลังมดโอ้โห
ย แม่จะชื่อดุดด้วย
ผมว่า ผมว่าผมต้องพาพวกมันไปแบบ
มีเขาทำน้ำแข็งแล้ว
ไปแบบนู่นแล้วทุกคน
ไอ้เหี้ย
เขาเขามาเขาน้ำแข็งไปหาเอลซ่าแล้วไปอยู่แล้วไป
ไปแบบผาผึ้งยักษ์ผึ้งยักษ์แล้วก็อะไรอีกอะ
มด
แล้วเด้อ
ผึ้งแล้วก็รังผึ้ง
เหี้ยอะไรวะตัวเท่านิ้วโป้งไอ้เหี้ย
มดขี้ตัวเท่านี้โพงโอ้โห
ว่าตัวเท่าควายเลยนะไปแล้ว
เออไอ้เหี้ย
บี
ไปเราไปอาณาจักรน้ำแข็งดีกว่าหนี
บีรังมดอยู่ไหนวะรังมดทุกคน
เออ
แล้ว
รังมดรังมดเอ้ย
ใช่ละ
อุ้ยตรงนั้นมีมีวานด้วยนะอะไรอยู่นี่
รังรังผึ้งทุกคน
เออ
เฮ้ยแล้วทำไมต้นไม้เขาเป็นสีแดงอ่ะ
ชึบชึบชึบโอ้โห
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้เหรอวะทุกคน
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
มันใช่ต้นไม้ไหมนะมันมันคืออะไรอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอาเอาเ
ต้นไม้เป็นโรค
ชึบชึบโอ้โห
ฮ้ยมาจากไหนอ่ะ
ที่ทุบแม่งอ่ะ
อุ้ย อีนี่โรคจิตนะเนี่ยดูดิโอ้โห
เอ้ย โอ้โหโอ้โห
โอ้พึ่งยักษ์พึ่งยักษ์ไอ้เหี้ย
ผึ้งหลวง ผึ้งหลวง what the fuck ผึ้งหลวง
อะไรวะน่ะ
โอ้โห
ตัวอะไรวะน่ะ
พึ่งยักษ์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมิมเลือดเนี่ยเขาเรียกว่ามิมปะ
เฮ้ยเคย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยพึ่งหลวงไอ้เหี้ย
มันมันไม่ต่อยเรามันไม่ต่อยเรา
มานี่มานี่มานี่ทุกคนมานี่มานี่โอ้โหคลิปนี้แม่งโคตรนัวใครดู
ขา ขาใหญ่จริง มานี่โอ
เออไอ้เหี้ย
จบก็ถือ้ว่าสุดยอดมาก
ยถ้าบอกมานี่ดูที่ตัวขนาดไหนน่ะบอกให้มาน่ะ
มานี่มานี่ฟึบปึ๊บปึ๊บนี่นี่นี่ปึ๊บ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 
เออ
เอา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 
นะ
ปึ๊บปึ๊บนี่นี่ทุกคน
อ๋ออ๋อ
เอาไป
เออเออเก็บเก็บเก็บ
ปึ๊บ
ชึบชึบชึบเก็บไว้
เออไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
เก็บไว้นี่นี่
เย้ย
มานี่
กล้าบินแล้ว มานี่ไม่อยู่ครับโอ้ใครจะอยู่ในบ้านแล้ว
มานี่ทำตามมานี่ทำตามทุกคน
เอา
อ่ะกูไป
โอ้
ชึบชึบชึบโอ้โห
ไอ้เหี้ย
โหกูไปแล้วแต่นานๆลงหน้ามึงเอง
ปึ๊บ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  ปรับนี่อ่ะว้ามาด้วยอ่ะ
เอาเอา
เอ้า
เอา
ว้ามาด้วยอ่ะทุกคนดูดิ
เอา
เอ้า
เอาว้ามาด้วยอ่ะ
เอา เอาอะไร
ชึบ
เอ้ากูตาย
ของเขาเนี่ยเอา
ชึบเอาเอานี่ไป
ไอ้เหี้ยกูตายอ่านั่น
เอา
เอาเอาเรียบร้อย
มานี่มานี่อ่ะ
โอ้โห
ชึบชึบนี่นี่
แล้วนั่นตัวอะไรแล้วน่ะเอา
เฮ้ย
นี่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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหนไหนไหน
อะไร
ปึ๊บ
มาไปนะโพให้ปลาไปปลา
ปึ๊บ
เอา
ไปไหนของเขา
ที่นี่
มันปาได้เหรอ
ปลาใส่หลังผึ้งทุกคนชึบชึบชึบนี่
เฮ้ย
ลอง
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
ปึ๊
ปลาปุ๊บตายปั๊บ
อะไรวะ
บโอ้โห
ไปอยู่ในรังผึ้งเฉย
มานี่ทุกคนไงไงทุกคนไง
เราเพิ่งเฉย
โอ้โห
ได้ยินไหมวึงวึงเนี่ยไอ้เหี้ย
พวกมึงเคยเห็นหลังผึ้งหรือเปล่าน้องเคยเห็นหลังผึ้งกันหรือเปล่าเคยเห็นหลัง
โอ้แล้ว วาย
เชี่ย
ผึ้งกันหรือเปล่าเคยเห็นหลังผึ้งกันหรือเปล่าโอ้โหเป็นหลังผึ้งผึ้งโกรธด้วยเหรออ๋อไม่ได้โกรธว่ะทุกคน
เอาเอา เอ้ยน่ากลัวน่ากลัว น่ากลัว
เหี้ย
ชึบชึบชึบโอ้โห
เออเอา
เอา เออเออเอา
ไอ้เหี้ยเอ้า
เอาเกิดเกิดเกิดที่เดิมอีกอะ
ทีพีทีพีโกคิ
เออ
ต้องมาเกิด
มโอ้โหที่โง่ๆทุกคนที่โง่ๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
จังหวะนี้ ไม่ไม่ไม่ไปด้วยวิ่งหนีแล้ว
โอ้โห
แอบ ไม่กล้าวิ่งหนีอะแอบเงียบแอบเงียบ
เฮ้ยแอบเงียบๆเหรอวะ
เอ็นเดอร์โพไปละไอ้เหี้ยกูไม่อยู่ละ
มันบอกผมจะแอบเงียบๆว่ะทุกคนทับเคลียร์
เขาไม่รู้
แอดเอฟึบนี่ไง
อ้าว
เอ้าอะไรใครมันมันมันลบของอะ
เรียบร้อย
เออมันมีคนลบของไอ้
ชึบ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 โอ้โห
โป
เหี้ย
ผมจะเสี่ยงตัวแบบ
โป อีไข่น้อยมันมันลบของใช่ไหมนี่
อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้า
เอออีหานเมง
โอ้มันเกินไป
เดี๋ยวสามสี่
โตไอ้เหี้ยเออ
เอาเอา
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไปแล้ว เหี้ยไข่น้อย
เออ
เจอใหญ่ ดีมันเคลียร์ทีมนะดูดิ
โห
มันแบบตีไม่เข้าด้วย
เออ
เรือกอริลลา
ใช่
อย่าอย่าให้อย่าให้ตีได้นะ
บาบูนไปทุกคน กอริลลาบาบูนกอริลลาบาบูน
เออไอ้
ไอ้
ทุกคน
เหี้ย
เอาเอาเอา
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
นี่ก็กอริลลากอริลลา
กอริลลาบาบูนเก่า
กอริลลามาเฉย
ไอ
alligator
กอริลลา
้
alligator ทุกคนโอ้โหโอ้โหโห
โอ้โอ้ยแล้วแล้วไอ้นี่ไอ้นี่เต่าจิกตี
เออเอาไม่หมดอ่ะ พายุสายพายุ
เฮ้ย
ตายบนปากอะไร
ทรายทอร์นาโด
ไอ้เหี้ย
เนี่ยแต่ละตัวเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้สัส
เอาเฮ้ยน้องโอ้
พายุทรายทอร์นาโด
ไอ้
จะมาเอาชีวิตรอดครับจะมาชีวิตรอดโอ้ยหมุนติ้วเลย
ทุกคนโอ้โห
ไอ้
โอ้โห
หมุนติ้วหมุนติ้ว
เหี้ย
พายุทรายทอร์นาโด
หมุนติ้ว
ไอ้เหี้ยแต่ดาเป็ดก็มาไอ้
ไอ้
โอ้โห
โอ้โห
เหี้ย
เดี๋ยวแล้ว
เฮ้ย
โหด
ผมว่า
ปลาหมึก
ร้ายไปโหดร้ายไปปะ
ผมจะทำแบบว่า ผมทำแบบว่าแบบเป็นที่แบบที่สำหรับพายุหมุนเนี่ย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทุกคนเพิ่มเดี๋ยวนะผมทำการแบบชึบก่อนเ
อันนี้มันตัวอะไรนี่ปลาดาวปะเนี่ย
เออ
ออผมได้ทำการเซตระเบิดไว้นี่ว่าทุกคนผมลืมเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคน
ดูนี่แต่ละตัวมันคืออะไรเนี่ย เฮ้ยเขาทำอะไรของเขาน่ะ
ชึบชึบ ชึบชึบโอ้โห
เฮ้ยงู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 
ไอ้เหี้ยงูงูไอ้สัส
ชึบชึบงูไหนวะ
คิวมึงไอ้เหี้ยเกือบโดนแล้วเกือบโดนจิกแล้ว
นี่ทุกคนนี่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 โอ้โห
เฮ้ย อะไรอะไรวะน่ะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ชึบชึบทุกคนมันจะแบบ
ทำอะไรของ
ชี่
อยู่ในนี้นะทุกคน
เขาวะน่ะ
เบรกไม่ทันเลยไอ้
อยู่ในนี้ไว้ทุกคนอยู่ในนี้
โอ้
เหี้ย
อยู่ในนี้
แล้วก็ไม่หาสรรหาบอกก่อนด้วยไอ้
ฟิววืบ
ไอ้เหี้ย
อ้าอ้า อ้า
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ้า อ้า
ไอ้เหี้ย
อ้า
ไอ้เหี้ยกูหมุนติ้ว
โอ้โห
มัน
หมุนติ้ว
มันเที่ยว
หมุนติ้วกระทิ้วเขาโอ้โห
เอ้ยเอาไปแล้ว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 
เอาเอาหมุนกันได้หมดเลยเออเออ
โอ้โหโอ้โห
เออเครื่องร่อน
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
เครื่องร่อนเครื่องหมุนทุกคนเครื่องร่อนเครื่องหมุน
อุ้ย ไอ้เหี้ยหมุน
โอ้
โอ้โห
ท้อท้อเหลือเก
โอ้ท้อท้อโอิเคพอผมพอกันแล้วกันทุกคนผม
น
ไอ้เหี้ย
พอกันแล้วกัน
นี่นี่
ระเบิด
ปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ
ปุ๊บนี่อ่ะ
ไปด้วยความเร็วสูงไปด้วยความเร็วสูง
เออ ไปไหนกันหมดแล้ววะ
อ่ะ กูกูกลับมาเกิดที่บ้านแล้วไอ้เหี้ย
ปิ้ว
ตายแล้วเหรอ
เออตายดิเหี้ยไม่ตาย
ชึบชึบชึบ
ไอ้กำ
ได้ไงวะ
เฮ้บมานี่กันให้หมด
อุ้ยเอ้า
มันก็ตายไอ้เหี้ยนั่นไง
นี่ไง
เอือ
โอ้โห
กูบอกแล้ว
เรียบร้อย
ทีวีโกคิม
เดี๋ยวมันก็ตายไอ้เหี้ย
มานี่ทุกคน
โอ้รู้ทำยังไงได้บ้างเนี่ยทำยังไงได้
นี่นี่นี่
เออ
บ้าง
เราให้ของ
นี่นี่มันยังจะเรียกอีกเหรอ
นี่นี่เราให้ของ
โอ้โห คิดว่ากู
นี่ทุกคนเราให้ของไว้ทุกคน
เราเราให้ของ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมมาให้ของกันนี่นี่
โอ้ ย
ให้เหี้ยอะไรเนี่ย
ยุ่ง คิด
ชึบชึบ
ใครอีนี่มันคิดว่ามันเฮ้ยให้ของจริงวะ
ชึบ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 โอ้โหโอ้ยโอ้ยนี่ไงทุกคน
ให้ของจริงวะ
นี่ให้ของเออให้ของทุกคน
เออเออ เฮ้ยเฮ้ยเก็บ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 
เก็บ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 ก่อนนี่ไงนี่ไงได้แบ่งกันแบ่งกัน
ชึบแป๊บนึงนะเอ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคน
เออเออเอามาเอามาเออนี่นี่
ชึบ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่
เอ่ออะไรต่อดีอะฟึบอย่างนี้ทุกคน
นี่ของไม่ครบด้วย
เออไม่ครบด้วยไอ้เหี้ย
เอ๊บ
มีกางเกงมีอยู่อันเดียวเนี่ย
หืม
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ด้านหลังอ่ะไอ้มาดิบุ๊บบุ๊บปั๊บ
นี่ย้อนโยนโยนของ
เออใจเย็น
โยนของไป
ไปทุกคน โยนของไปในนี้เออโยนของไปในนี้
อ้าว
ไม่เป็นไร
ฟึบโอ้โห
ไอ้บอยทิกแน่
โยนทำไมอ่ะ
เออลองลองดูลองดู
เฮ้ยไอ้หนีไม่ทัน
ไอ
เอ้า
อ๋ออันเดียว
อ่าอันเดียวอันเดียว
ตกใจหมดเลย
เออรอดไป
เดี๋ยวนะ
รอดไปปึ๊บอุดแม่งอุดแม่งดีอุดแม่งดี
รถไฟพัง ชิบหายแล้วทุกคนรถไฟพัง
ฝังฝังฝัง
ฝังฝังแม่งเลย
เอ้า
ฝัง
ฝังฝังฝัง
จึบ
ไอ้
เอา
จบ
เหี้ย
เอาเอา
ปะ เรียบร้อยโอ้โห โอ้
ไอ้
โห โอ้โห โอ้โห โอ้โห
<laughs>
ระเบิดปรมาณู ระเบิดปรมาณูโอ้โห
น่ากลัว
ไอ้เหี้ยหายไปทั้งหมู่บ้านเลย
เนาะ
ระเบิด
ไอ้สัส
โอ้ไปไปหมดเลยหมู่บ้านโอ้โห
ปรมาณู โอ้โห
เออไปเบิด
นี่ทุกคน
เลวจริงๆ
เลยไอ้
ชึบ
เลยนี่นี่
เหี้ย
ฟิว
ถึงว่าล่ะให้คอโอ้ยเอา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 ไปโอ้โหยังไม่หมดเหรอ
ตูมโอ้โห โอ้โห
เออไอ้เหี้ย
อะไรวะน่ะ
นี่ทุกคนดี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 ถ้าผมจะทำตรงนี้นะทุกคน
โอ้ยโอ้ยแสบคอ
ชึบโอเคครับผมสำหรับนี้ขอจบคลิปนี้นะ
ไอ้เหี้ย
ใครที่ดูกันเลยสวัสดีครับผมนะสำหรับนี้ก็บ๊ายบายนะครับผม
เสียงอะไรเนี่ย เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไร
อู้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เสียงอะไรเนี่ยเสียงนี่เสียงนี่มันตัวอะไรเนี่ยนี่แหละคือ
นี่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 
และคูณและคูณ
น้อง
ชึบชึบชึบดูนะดูนะมันไม่รู้อิโน
น้อง เด็ก
เออ
เน่กัน
เด็กนั่นนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ยแหลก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 
เฮ้ยเอาเอา
เด็กคนละคน ไอ้เอา
โอ้โห
เอาแล้วคูณไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเอาเอา
นี่ทุกคนดูนะดูนะดูนะ
เอาเอาเอาโอ้ยโอ้ย
ชึบ ชึบ
โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก
โอ้ยมันยังไม่ตามเรื่องจองจองจองล่างจองผ่านเด้อ
เออจองลาจองผานไอ้เหี้ย
จอมล่างจอมพานนี้จองล่างจอมพาน
กลัวไปหมดแล้วเนี่ยน้องพอแล้วไอ้กันเนี่ยเอาเอา
ชึบ ฟึบ
เอ้ามันทีวีมัน
โอ้
บัมโอ้โห
อุ้ยไอ้เหี้ย
อะไรวะน่ะ
โอ้โห
อุ้ยไม่จะล้วนเลยอะไรวะน่ะ
บินขึ้นไปสูงเลยอ่ะโอ้ยบินขึ้นไปสูงมากเลยทุกคนโอ้โห
บินบินบินชวนขึ้นไปเลยน่ะ
บิดจวดไอ้เหี้ย
โอ้โหเดี๋ยวนะทุกคนปึ๊บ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 
คือข่าวเจี๊ย ยี่ยี่เล็บแหล่นะ
แลบแหล่
แล้วแหล่เหี้ยอะไร
ชึบโอ้โห
เอา
ปึ๊บ
โอ้ย
เอ้
อ่ะอีก
พอ
า
ดอกไหม
แล้ว
เฮ้ยอีกดอกไหมโอ้โห
พอแล้วโอ้โห แล้วเนี่ยมันยังไม่ทันได้วิ่งไปไหนเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงหยุดทีเหรอไอ้เหี้ย
โง่ โง่โอ้โหโง่
โอ้เอาเอาเอามีได้โอ้ยโอ้โหดูด่าคนแรงด่าแรงเกินดูดิโอ้โหสะทุนดิโอ้โห
ควายสถุน สถุนโหถู โอ้โห
โอ้โห
อุ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ย มี
ตุก
ดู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 
มีถุน
ถูกถูกด้วยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เอ้ย
ถุน
ตุกเอ้ยไม่ใช่โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยฮะ
โอ้ยโอ้ย
อะไรน่ะ
โอ้ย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 เพลินไปนิดโอ้โห
อ่า อะอะไรอ่ะคำมันมัน
อะไรอ่ะ
เพลินไปนิด
พิมพ์มันพิมพ์อะไรคือตุ๊กอ่ะ
เพลินเพลินไปนิด
ไอ้แก่นรกดิ
ไม่รู้
อ๋อเฮ้ย
ปาก
เพลินไปนิดโอ้โหเพลินไปนิดเพลินไปนิดทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โห
ปากดีนะ อีเนี่ยอีไข่นุ่ยนะ
อีใครไม่
ชึบชึบชึบเดี๋ยวผมจะทำแบบว่านี่เดี๋ยวทุกคนผมแบบ
แล้วในตัวอะไร เฮ้ย เดี๋ยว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 คิดมาเดิน
ใช้แรงงานคนกันเดี๋ยวทุกคน
ดูแลเดินตัวเหี้ยอะไรเต็มไปหมดแล้ว
ที่ทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้นะครับที่เรากันแล้วก็
ตัวเหี้ยอะไรดูดิ
ให้ผมนะแบบนี้ก็ บ๊ายบายนะครับผมเดี๋ยวผมแบบ
เหี้ย สามหัวทศกัณฐ์
ชึบชึบเอาให้มันดูกันแล้วกันว่ามันโหดมาแค่ไหนทุก
กันเหี้ย
ว้า
คนพลังระเบิดมันโหดมากเลยนะอันเนี้ย
ว้า ว้า
อ๋อ
กูว่ามึงอยู่ไหนไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ไม่กระเด็นด้วย
นี่ทุกคนผมให้มันมาดูเลย
อุ้ย นี่มันตามตามไล่ลายพวกนี้ดีกว่า
โหปุ๊บหืม
เฮ้ยมีพีระมิดนั่นนี่ตรงนี้นี่เอ้า
เอ้า
เอาโดนวายอีกแล้วโดนวายอีกแล้ว
กูเข้าพีระมิดแม่งแล้วกูเข้าพีระมิดแม่งแล้วไอ้เหี้ย
ชึบชึบโอ้โห สร้างบ้านสร้างบ้าน
ฆ่าตัวตายสร้างบ้านสร้างบ้านไม่สร้างครับ
สร้างบ้านสร้างบ้านเนี่ยโห
โอ้ยเหี้ยเข้าพีระมิด
สร้างบ้าน ในกรอบ
สร้างบ้านมันจะสร้างความแล้วฉานกูฮะ
สร้างบ้านในกรอบเออ
เออไอ้เหี้ย
ไอ้ creeper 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 อุ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
สร้างบ้านใน กรอบ
หลังมึงอีกตัวหนึ่ง
ในกรอบ
นี่ทุกคนสร้างบ้านในกรอบนี่สร้างบ้านในกรอบ
อะไรของเขานะอุ้ยอุ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่ง
โอ้โหนี่ไงสร้าง
อุ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
บ้านในกรอบ
อะไร
อุ้ยอุ้ย
นี่ไง
อะอะไรอะเฮ้ยเฮ้ย
ผมสร้างก็ได้ครับพี่
เข้าพีระมิดกูจะ
นี่ไงสร้างบ้านในกรอบเออ
ผมสร้างก็ได้ครับพี่ ดูดูจากท่าน่าจะเอางูงูจะฉกแล้วนะ
อ่าอ่าอ่า เฮ้ยงูงูเหรอ
โอ้โหแต่
เดี๋ยวผมช่วยมันก่อนละกัน
อุ้ยอุ้ยกูโดนงูฉกเลยไอ้สัส
เอา ช่วยสร้างบ้านก่อน
โห เฮ้ยโป๊ะ
เอาเด็กเวทเด็ก
เฮ้ยเดี๋ยวกูกลับเดี๋ยวกูกลับ
โอ้โห
เด็กเป็ด
ใจเย็นดิ
เอาเอา
เชื่อมจบปะอืม
เอา เฮ้ย เฮ้ยดีว่ะ
ทำเซตเดย์โอ้โห
แต่ตรงนั้นมันมันตัวอะไรไม่รู้อะ
ทำ
อ้าวกูอยู่ไหนอะ
ทำทำโอ้โห
ไม่ปลอดภัยเลย ทำทำอะไร
บ้านบ้านบ้าน
ทำทำ
โอเคครับพี่โอเคครับพี่
ทุกคน ทำทำบ้าน
ไอ้เหี้ยแรงแรงงานต่างด้าวไอ้เหี้ย
ชึบชึบโอ้โหมานี่หมดเลย
เป็นแรง อยู่ๆใช้กูเป็นแรงงานเลยเด้อเอา
เออ นี่มามามา
เอาเอาบ้าน
ครับครับพี่ครับพี่
สร้างบ้านบ้านสองคูณสองโห
ขอไปขอไป ขอไปขอไป
เออ
บ้านสองคูณสองไว้ทุกคน
เอา
ครับพี่ครับพี่กำลังทำอยู่ครับ
เดี๋ยวนะครับผมต้องทำการแบบว่า
เบิ่มเบิ่ม
ชึบชึบชึบเดี๋ยวนะ
เบิ่มเบิ่มเบิ่มเนี่ยเออ
เออ
ชึบชึบชึบอ๋อนี่นี่นี่ผมต่อขึ้นมาเฉยๆทุกคนเออผมต่อขึ้นมาเฉยๆ
ทำอะไรวะ ทำทำป้อมงี้เหรอ
ชึบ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 โอ้โห
ไม่น่าใช่ อะไรวะ
อะไรอ่ะ
อะไรวะไม่เห็นวะจำเถอะ
เขาทำอะไรอ่ะโอ้โหระเบิดโอ้ยวาแล้ว
โอ้ โห ปุ๊บ
ไอ้เหี้ยตัวใครตัวมัน
อุ้ย
อ๋อแค่นี้เองแค่นี้
น่ะไอ้เหี้ย
ไอเวนี่
เองโอ้โห หยอกหยอกโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งเหลี่ยมไอ้
เอาไม่เอาไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหี้ย
เหลี่ยมจริงๆเนี่ย
เอาไม่เอาไม่หยอกหยอกเอาไม่ทุกคนหยอกหยอกเอาไม่
ลิ้น ลิ้นสี่แฉกอุ้ยอุ้ย
หยอกหยอกเอาไม่
เอาไม่
เออไอ้
ทุกคน
ไม่เอา
เหี้ย
โอ้โห
อะครับกลัว
โหไม่ต้อง
ไอ้
คน
กลัว
เหี้ยเหลี่ยมเตอะเหลี่ยมเตอะ
มันกลัวเนี่ย เข้าใจไหมคนมันกลัวเนี่ยฮะ
ไม่ให้กลัวจบปะ
เฮ้ย
เออ
โอ้โห
อยู่ตรงนี้แหละไม่วิ่งไปไหนหรอก
ชุบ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 
เอาเอา เอาเอา
ไอ้
โอ้โห
ไอ้
ขึ้นทันครับขึ้นทันครับ
โอ้โห
คือทำครับคือทำครับ
โอ้โห
เขาได้โง่
โอ้ไอ้ควายไอ้ขี้หมาดิไอ้สัตว์
โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห
เอา
เฮ้ย
ขึ้น
โดนโดนโดนกูนะโดนโดนกูนะโดนกูนะ
เฮ้ยกระโดดเออ
เอา
ดีทันครับดีทัน
อ่ะอ่ะ
เอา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 
เอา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 ดีเอาดี
จบปะ
อุ้ยเฮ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 ้ยพอแล้วเฮ้ย
เอ้า ทำไมไม่โดน มันไม่โดนนี้วะทุกคน
เฮ้ยพอแล้วเฮ้ยเอาเอา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่นี่นี่กูอุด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 
ยอมแล้วเฮ้ยเอา อุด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 
ตรงนี้เลย
อุดอุด
เอา เกือบตายเกือบตาย
โอ้โหไม่ตาย
เออ
เกือบ
เหรอวะ
แม่แม่ไอ้สัตว์เอ้ย
ตาย
เอ้าไอ้ก้าไม่ตายเหรอตาย
กลัวนะเนี่ยกลัวแล้ว
นี่ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะใครที่มันเกิดก็
เดี๋ยวเดี๋ยว มา
เกิดที่
ก็แชร์
มาตัว
เดิม
กด subscribe นะผมสำหรับคลิปนี้ก็
ตัวไหมไข่น้อยมานี่ดิ
บ๊ายบายนะครับผมผม
มาตัวตัวดิ
เออมึงตัวตัวกับเพื่อนกูไหมไอ้เหี้ย
ผมผมจะให้มันตะลุยนี่ผมผมจะให้มันตะลุยตรงนี้ไปทุกคน
มาตัวตัวดิ
ชึบชึบเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะชึบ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 โอ้โห
เริ่มบุญหงิดแล้วนะมานี่ดิ ลงมาทำไมนั่นน่ะฮะกูว่ามีแผนอีกแน่เลยกูวิ่งหนีก่อน
ชึบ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 เดี๋ยวนะทุกคน
เออไอ้เหี้ย
อาอาอา
เฮ้ยมีเห็ดเห็ดสมกึกสมกักด้วยเนี่ย
โอ้โห เพชรสมกึกสมกัก
ซอมบี้นี่ลองวัดดูเฮ้ยเป็ดหน่อยนั่นล่ะเฮ้ย
what the fuck ต้องคลิกคลิกแบบรัวๆทุกคนถึงมันแบบได้เยอะๆอ่ะโอ้โหตรงเนี้ย
อ้าว เฮ้ยเป็ด
อุ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย
พ่อเป็ดหมา
โอ้โห
เอ้ย
พ่อเป็ดหมา
พ่อเป็ดมาโอ้เจออะไรกันวะน่ะเดี๋ยวนะทุกคน
ก็เหี้ยแล้ว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห
มันมันมันตัวอะไรวะน่ะ ดูดิมันมัน
ไม่รู้ไอ้เหี้ยโคตรหลวงเลยไอ้เหี้ย
โคตรหลวง what the fuck โคตรหลวิง
ใหญ่เก น
แล้วป่าป่าละมอมีแต่อะไรไม่รู้เนี่ย วิ่ง
ฟึบฟึบ
แล้ว
วิ่งหลบ
นี่ทุกคน
ไอ้เหี้ยเลย
ป่าละมอปลอดภัยกว่าอี
นี่นี่นี่ทุกคนนี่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 
อีนั่นนี้
เอ้ยเจอเจออะไรวะบ้านเหรอวะ
ชึบชึบ อ่าแล้วก็
บ้านคนมีมีเป็ดอะ
อะไรอีกอะ
มีเสียงเป็ดอะ
นี่ผมจะปังกับ
เป็ด
อะไรวะ
ดักไว้ทุกคนแป๊บนึงนะ
กับกา เนี่ยอะไรเนี่ยนี่ตัวอะไรเนี่ยมังกรเลยเนี่ย
ทุกคนอย่าเพิ่งออกคลิปนะทุกคนผมจะ ทำการแบบว่า
อุ้ยไอ้เหี้ย
เอ้า
เอายาแมงมุมมาทำไว้ทุกคนเอ่อ
เอ้า ทำไมสัดส่วนมันแปลกๆวะเนี่ยไอ้ตัวเนี่ยฮะทำไมทำไมทำไมมันลอยพื้นวะนี่
อะไรอ่ะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยนั่นมันตัวมันสั้นๆป้อมๆเนี่ยอ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ไอ้เหี้ยภาพหาพ่อ
อ๋อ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 
นี่ทุกคนนี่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 เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วทุกคน
อ๋อ อ๋อ เนี่ยเนี่ย
เชิบนี่ไง
อ้าวไอ้สัตว์
เออเออ
เชิบนี่นี่นี่เออคุณไปดูคุณไปดู
เฮ้ย
เอ้าเอาเอากูจำได้กูขุดรูไว้ไม่ใช่เหรอ
ครับ
ของดีของดี
อ่ะคุณรู้เลยข้างล่างมีอะไร
หรือหรืออีกที่หนึ่ง
ของดีของดี
รู้เลย
ชึบ
ของ
ข้างล่างมีอะไร
ละอ่ะลองดูลองดูไม่มีอะไรสักหน่อยเออไม่มีอะไรเลย
ของดีของดี
ข้างล่าง
โอ้โหไม่มีอะไรสักหน่อย ของดีไงเอ้า <laughs> ยังโง่
ทำไมมันง่ายอย่างวะ
โง่จัดอะ
ไม่ไป
ของดีเออมันคือของดีเอ้า
ลงไป อึ๊บอุ้ย
จบปะ
กูทุบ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 
เฮ้ย โอ้ยโอ้มันรอดว่ะเอา
อะไรใจ
กูทุบไม่ทัน
อะไรของเขา
เอาเป็น
ไอ้สัตว์เอ้
วะหน้า
โอเคทุกคนสวัสดีไปไปจริงแล้วทุกคนสวัสดี
ย
โอ้ยแล้วเขาคือใครเนี่ยไอ้ไข่เน่านี่เฮ้ยไอ้ไข่
ก็ บ๊ายบายครับน้องไก่กุ๊กกุ๊กน้องไก่กุ๊กกุ๊กโห
เออ
อุ้ย
บอกรัก
ไม่ใช่ไข่เน่าไอ้ยี่ไข่น้อยไอ้สัตว์เดี๋ยวโดน
ไก่ที
โอ้ยหมกมุ่นไปหน่อย
เดี๋ยวไปละ
บอกรักไก่ทีไม่รักมึงดอก
บอกรักไก่ที
เออไอ้ที่
ไปไกลไป
เดี๋ยวไปละ
กูเจอมึงทำเอฟซีไอ้
ไกลๆออกจากชีวิตไป
โอ้โหโอ้โห
สัตว์
ไปเดี๋ยวไปแล้วไปเลยออกจากชีวิตไป
โอ้โห
ไอ้โชว์ไอ้เหี้ย
งอน
งอนเอองอนไม่ไม่ไม่งอด้วยไปแล้ว
งอนโห โอ้โห
ไป
ไม่สนไม่สน
อย่าให้เห็นหน้านะ
เจอกู
อย่าให้เห็นข้างนอกด้วย
เนี่ยทุกคนเจอกูเจอกู
จะเนี่ย
เออ
ปุ๊บ
เดี๋ยวมี
นี่ไง
ไอ้
แทงเนี่ย
จบปะ
เหี้ย
อืมจบไหม
วิเอาเอาเอา
เจอกูเอาไอ้เหี้ยเจอกูแล้ว
เอาไปไหนวะไอ้ก้าไปไหนอะ
เขาถืออะไรวะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ฟึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ลูกพระเจ้าอ้าย
นี่ไงนี่ไงโอ้โห
ไอ้เหี้ย
อะไรโอ้โห
นี่ไงโอ้โห
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ยิงอะไรอ่ะ
โอ้โหกระบองเพชรทุกคน
ไอ้เหี้ยโดนเสย
นี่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 โอ้โหโหเอาตาย
เฮ้ย หลบในน้ำแล้ว
ไว้ไว้ไว้
ตายนะ
ไปว้า
อยู่ในน้ำไม่โดนไว้ไว้ไอ้
ว
โอ้โหโห
เหี้ย
แรงนะนี่
จริงแล้วทุกคน
อะไรวะนะอะไร
เออแรง